สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปแรกนะคะ หกดาบ อืม คุณอยาก move on จากความสัมพันธ์นี้เหรอ เก้าดาบ มีความเครียด มีความกังวลใจเลยทีเดียวนะในช่วงนี้นะคะ แปดเหรียญ The Emperor The Fool The Lover ห้าไม้ สองเหรียญ Page of Wands และ Queen of Cups โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ไพ่พลังงานของคุณนะ คือหกดาบอย่างที่มิกาบอกนะ หกดาบเข้ามาเหมือนกับว่าตัวคุณเองเป็นช่วงเวลาที่อยากที่จะจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยาก move on อยากหนีออกไป อยากก้าวออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไม่อยากจับมือกุมมือคนรักอีกต่อไปนะคะ เหมือนกับคุณและเขามีเรื่องมีปัญหากันนะ ในช่วงที่ผ่านมา แล้วไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้ เลยทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวลนะ มีเก้าดาบเข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงห้อมล้อมตัวคุณอยู่นะ เรื่องที่คุณเสียใจ เรื่องที่คุณกังวลใจนะ เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เข้ามากระทบในตัวคุณในตอนนี้ระหว่างคุณกับคนรักนะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะปรับจะจูนกันได้นะ และมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอึมครึมไม่สดใสนะ จนถึงขั้นที่คุณ อยากจะ move on ออกจากความสัมพันธ์นะคะ อ่า แต่ คุณมีแปดเหรียญเข้ามานะ เขาจะกลับมาดูแลเอาใจใส่คุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณ เขาจะกลับมา พยายามทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เกณฑ์ความรักที่มีนะคะ เขามีให้คุณมี มี มีความมั่นคงให้กับคุณนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับเขาขาดเวลาที่จะดูแลเอาใจใส่คุณนะ แล้วเขาพยายามเข้ามาเติมเต็ม เขาพยายามปรับปรุงตัวนะคะ The Emperor The Emperor เข้ามานะ ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ที่ มีระยะห่างนะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่รักต่างวัยนะคะ ด้วยลักษณะบุคลิกตัวตนของเขาค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนเงียบสุขุมนุ่มลึกนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรัก เป็นคนไม่หวานไม่โรแมนติกนะ แต่เพียงแต่ว่ามีความจริงจังจริงใจนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรื่องงานมาก่อนเสมอนะสำหรับคนคนนี้นะ The Fool เข้ามา The Fool เข้ามาตอกย้ำนะคะว่าตัวคุณเองพยายามที่จะลืมเรื่องที่มันเอ่อไม่สบายใจลืมเรื่องที่มันทุกข์มันกังวลนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณเองแบบไม่อยากจะยึดติดอะไรไว้นะคะ อยากจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะเป็นอิสระจากเอ่อ จิตใจของคุณเองนะ ที่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองพยายามที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นประคับประคองนะ แต่ว่าตัวคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยถึงขั้นที่จะถอดใจนะคะ แล้วอีกนัยหนึ่งก็เหมือนกับว่า คุณไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คุณขอ move on ขอเดินจากไปข้างหน้าก่อนนะ แต่เอาจริงๆแล้วคุณทำไม่ได้นะคะ เหมือนกับเวลาที่คุณเสียใจ เวลาที่คุณรู้สึกงอนรู้สึกนอยนะ คุณก็อยากจะ move on จากความสัมพันธ์ แต่เวลาที่เขาเข้ามากลับมาดูแลเอาใจใส่ take care คุณ คุณก็พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะ The Lover เข้ามานะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง ค่อนข้างที่จะเป็นรักที่มีความเสน่หาให้กันนะ แล้วคุณไม่มีวันที่จะปล่อยมือจากเขาได้นะ เพราะว่ายังไงแล้วคุณกับเขารู้สึกว่าจะมีความหลงใหลให้กันอยู่นะคะ ไม่อาจจะปล่อยมือจากกันได้นะ ห้าไม้ยังคงมีเรื่องให้ต้องปรับต้องจูนกันอยู่นะ ในสถานะที่คุณอยู่ในตอนนี้อาจจะมีเรื่องของคู่แข่งเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาปิ๊งเข้ามาชอบคนรักของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกนอย รู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวลใจนะ สองเหรียญ สองเหรียญเข้ามานะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ไม่ว่าจะโกรธกันมากน้อยแค่ไหน อุปสรรคจะมากน้อยแค่ไหนนะ ไงแล้วนะคะ คู่ของคุณและเขานะคะ ไม่เคยปล่อยมือออกจากกันนะ โกรธกันยังไงก็จะกลับมาคืนดีกันเสมอนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็น infinity นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ยังไงแล้วคุณกับเขายังไม่ได้เลิกกันได้ง่ายๆนะ Page of Wands Page of Wands เข้ามานะ ยังไงแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วเป็นคนทันสมัย อาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ เขาด้วยความที่มีเสน่ห์ของเขานะ ก็ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมานะคะ ในตอนนี้นะ แต่ระหว่างคุณกับเขานะ ค่อนข้างที่จะเป็นคู่รักที่ ยังไม่สามารถที่จะ move on ออกไปจากกันง่ายๆนะคะ คงยังมีไพ่พลังงานบวกอยู่นะ ยังไงแล้วคุณอาจจะได้แค่คิดแต่ทำไม่ได้นะ Queen Queen of Cup คุณมีความน้อยใจ มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับคนรักของคุณ คุณรอให้เขาเข้ามาง้องอรอให้เขาเข้ามาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณอยู่นะในตอนนี้นะคะ เพราะว่า Queen of Cup เข้ามามันเหมือนกับเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์อะตัวคุณเองมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าคุณไม่มั่นใจในตัวคนรักนะ คุณไม่มั่นใจเขา คุณรู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกว่าเขาดูแลคุณไม่มากพอ เขาเอาใจใส่คุณไม่มากพอนะ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์อึมครึม ยังไงแล้วนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ เพียงแต่ เขายังอาจจะมีบางข้อนะที่เขาอาจจะดื้ออาจจะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรแล้วมันทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ที่เขามีให้คุณนะ ไงแล้วมิกะจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ ขอให้ไพ่ได้ทำนายออกมาว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะคะ Queen of Pentacles เป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่คุณยึดติดไว้เลยทีเดียวนะ สามไม้ ถ้าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเขาเป็นคนที่ผิดหวังเรื่องความรักมาเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่เลยทีเดียวนะคะ เจ็ดเหรียญ ยังไงแล้วนะคะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยนะ Queen of Pentacles เข้ามามีความรักความมั่นคงให้แก่กันเลยนะ อ่ะตามมาด้วยสามไม้สามไม้เป็นการพบเจอแต่คนที่ถูกใจนะคะแล้วก็ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะราบรื่นขึ้นนะเริ่มมองหาอนาคตร่วมกันเริ่มมองแล้วว่าจะสร้างอนาคตร่วมกันแบบไหนนะ อ่าแล้วก็ในคู่ที่โกรธกันก็จะกลับมาดีกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นจากเดิม เจ็ดเหรียญเข้ามานะคะสถานการณ์ความรักค่อนข้างที่เป็นช่วงที่ ต่างฝ่ายต่างทำงานเก็บเงินนะเพื่อพัฒนาความ ฐานะความมั่นคงทำให้ฐานะและความมั่นคงมันราบรื่นขึ้นนะคะ ยังไงแล้วนะเขายังคงเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ยังไงแล้วก็ขอให้คุณใจเย็นๆในทุกปัญหาที่คุณเจอนะคะถ้าได้เปิดอกคุยกันทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายนะ ยังไงแล้วนะคะมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะสมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ